ໂອ້ ຄຳພຸດ ຮູ້ມາອີ ຮະ ອີຫຍັງກໍ ມາໄວ້ไอ้ฮีคอยจะเด้มาเบิ่งอีมาอีนี่มาอีนี่ อีอีอี หมากมีเพื่อนหมากอีนี่หันเอาอุ้ยมังมีอ้อมักจ้ามักจับจะว่าเนาะ มักจ้ามักจ้าหยังหมากมีกันยังวะนี่นี่ เอาอุ้ยมักเอจะเนาะ หมากเอ๊ะมันยังอีกละหมากมีกันยังว่าหมากมีอยู่นี่ เอาอุ้ยเขาเป็นนี่นี่จะเด้ โอ้ยมึงว่าผู้สาวยังก่อนนี่ ภาษาวันเอ็มกูนี่ โอ้ไปวันเอ็มนิดเดียวนึงไปในที่เลยวะไปไปบ้านเอ็มนะคักบ่ โอ้ยลาจ้าลาว่าจ้าว่า โอ้ยมันหนังมึงก็ เอาอุ้ยไหมกินน้ำกินน้ำอยู่กองเงินกูคนนี้ บ่บ่กูไปกินหรอกกูจะเมื่อกูฟังมึงบ่เข้าใจ อย่าเฝ้านี่จับกูนี่เดี๋ยวกูจะพามึงไปอินหรอกนะ โอ้กูฟังมึงบ่เข้าใจกูจะกลับละอยากไปยังเจ็บก้นเจ็บก้นอยู่โอ้ โอ้เอ็ม ต่อไปสิบ่ได้เว้าเด้อคำพูดบ่เข้าใจ